สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ผ่านมาเจอไอ้หนุ่มซามูไรพี่น้อง ไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งญี่ปุ่นอินโดนีเซีย โอ้ sumitomo sh ร้อยสามสิบขีดหก โอ้งานเคลียริ่งครับ เอ้โชเฟอร์ไหนนี่ปอเพิ่มทรัพย์ เดี๋ยวรอรถครับถอยมาโอ้เปิดท้ายกันหมดเลย นี่บัญชาการโดยพี่ใหญ่ครับ โอ้ เล่นป่ากล้วยต้นหมาก ต้นมะม่วงมะพร้าวเอาออกหมด อ๋อ ร็อกตั้งรับครับ รถขุดขนาดสิบสามตันตีไปเลย โอ้ อ๋อ ซี เจ เจ เค เจ็ด บี เนปจิสโก ทักทายหน่อยทักทายหน่อย โอเคครับ โอ้ตรงนี้เคริงก็จะยกตึกน่าจะยกบ้านครับที่ถนนใหญ่ เออ นี่ครับ โซนอำเภอบ้านกรวด เสียติจัดให้คันนี้ครับ ใบแท็กเจ็ดสิบเซน roller เจ็ดตัวกาดข้างละสอง carrier หนึ่งตัวประกอบที่อินโดนีเซียครับ โอ้ที่ตรงนี้เหมาะมาก สร้างตึกนี่น่าจะสิบคูหานั่นแหละครับ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตร เอ๊ะชั่วโมงบินเท่าไหร่เนี่ย อีซูซุ สี่ เจ เจ ครับ เค เจ็ด วี คายาบ้า ตัวเดินคายาบ้าครับปั๊ม เค เจ็ด บี โอ้ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะถูกใช้งานหนักนะครับ เพราะว่างานเยอะ โอ้แกไม่ค่อยได้ล้าง ยังนิ่งกิ๊กอยู่ครับ ตัวนี้ส่งอยู่หกสิบเดือนนะ ลีดเวย์ให้หกสิบเดือนไหมน้อง นี่เป็นรุ่นหกร้อยสามสิบขนาดตัวท็อปเหมือนกันถ้าเทียบกับ เอฟ หก นะครับเออ เออ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเสียดาย ต้นอะไรนะโอ้มะม่วงครับ มะม่วงกล้วย เอ๊ะถ้าเอาเทรลเลอร์ใส่จะดีกว่านะ เดี๋ยวเช็คว่ากี่ชั่วโมงตอนนี้ <laughs> เครื่องยนต์ก็ Isuzu นะครับสี่สูบ อ่าเทอร์โบ common rail ที่จริงบอกว่าสี่จังหวะ สี่สูบสี่จังหวะ <laughs> direct ที่จะเปิดดูเป็นหัวฉีดไฟฟ้านะพี่น้อง เครื่อง direct แต่ว่าหัวฉีดอาจจะไฟฟ้านะ ตามสเปคของเขาแต่พูดง่ายๆว่า common rail แล้วครับ อ่าร็อกกี้ตั้งรับ เห็นว่าเหมาประมาณสองหมื่นกว่าบาทครับโอ้ ท่อน้ำด้วยครับนะ โอ้ต้นหมากน้องหมาก โอ้ แสดงว่าตรงนี้เขาได้เห็นบอกเมื่อกี้เห็นฝรั่งมาน่าจะได้ ได้ได้แพ้ได้แฟนฝรั่งครับนะ <laughs> เลยเคลียริ่งเอาร็อกครับไปแล้วร็อก โอ้ดูผู้ช่วยดิ เต็มไปหมดครับ โอ้โซ่จะยานนิดนึงละ อุ้ยยังดีเลยน้อง ดินดีมากเลย โอ้บูมามนี่ยาว ยาวครับอยู่ใกล้ๆนี่ ก็ถือว่าเป็นรถที่คล่องตัวโอ้โห มะพร้าวน้องมะพร้าว โอ้โหไม่เอาไว้เลย เดี๋ยวกินไอ้ ยอดอ่อนโอ้ เรียบร้อยครับ สายโหดว่ะเดี๋ยวดูก่อน โอ้ย โอ้ยเสียติครับเองด้วย เฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย เสียติของขาดแล้วทีนี้เสียติของขาดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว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  เอามะพร้าวกินก่อน เอายอดมันกินได้ครับ สามพันห้าร้อยชั่วโมงพี่น้อง หมดแล้วโอ้ โอ้อุ้มไม่มีกระดกครับ อุ้มทั้งต้นเลย <laughs> เอ๊เมื่อกี้เขาถามเสติว่าสามพันห้าร้อยชั่วโมงก็ ไม่เยอะนะ เพิ่งได้สองปีนะ เออ แม้จะกินยอดอ่อนหน่อย หักทิ้งหมดเลย โอ้ <laughs> ไอ้จ่าหมูนี่จ่าหมูนี่ว่ะ <laughs> โอ้บุ่มเลยน้องอุ้มเลย บอกคล่องตัวดี เชื้อเพลิงนี่สองพัน สองพันห้าอยู่หมัดครับ ไปแล้วครับอิสุเดก้าเออ เอาไปทิ้งแถวไหนนะ เคลียริ่งไปเรื่อยๆครับ ก็ตรงนี้น่าจะต้องถมนะ ก็ติดสี่เลนเลยครับ น่าจะเอาดินมาลงอีก สามพันห้าร้อย ชั่วโมงยังเปรี้ยอยู่ กำเนิดเกิดที่อินโดนีเซียครับ โอ้หมากสูงแล้วจะไปยังไงล่ะ หลบก่อนน้องเดี๋ยว ต้นหมาก ล้มใส่ อ่า โอ้ ต้นมะกรูดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บใบมะกรูดไปน้อง ครับ ก็สบายๆครับงานอย่างนี้ อ่าคันนี้ส่งหกหกสิบหกสิบเดือน โอ้ กินกล้วยก่อน กินกล้วยก่อน <laughs> โอ้ เจอพี่ใหญ่ครับ บักแจ็ค โอ้ นี่ครับ ใช่ต้น ผมว่าใบมะกรูดหรือว่าส้มโอครับเดี๋ยวดูก่อน สนใจ Sumitomo ก็สอบถามได้ครับดูแลโดยลีดเวย์ อ่าร้อยเก้าห้าครับ แจ็คดัมซิ่งเออ ถอยตกหลุมไหมน้อง เดี๋ยวเจอตะปูอ่าเคริงอย่างนี้จะเป็นบ้านเก่าจะมีตะปูมี ต้องดูดีๆครับเดี๋ยวไม่คุ้มกัน พอเพิ่มทรัพย์จัดให้ หลอดไฟนั้นห้าดวงด้วยกันครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ครับ สีออกเหลืองนี่เขาจะเหลืองเหมือนเหลืองอ่า เหลืองกล้วยหอมนะพี่น้อง เฮ้ย โอ้ ลบก่อนน้องลบก่อน โอ้ <laughs> อ่ะ โอ้มีคนอยู่ด้านโน้นเนาะ <laughs> พี่ใหญ่บอกให้ระวัง หมากสูงมากครับ ใครจะกล้าขึ้นนี่ โอ้ เอ๊ต้นหมากน่าจะใช้ได้นะ ฮะ เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เอ โอ้ อุ้มหนักแล้วครับเนี่ย ไม่หนักแต่ว่ามันเกะกะครับมันเก้งกลางโอ้ มีตรงนี้มี โอ้มีท่อด้วยน้องเอ้ยลงไปนี่เป็นเรื่องเลยนะ ค่อยๆไปค่อยๆไปเอ๊ะทำไมไม่ตัดต้นหมากไว้ เอาไป ยกกระท่อมได้ เอ้ยเท่าแกขับขับเองครับ นักเลงพอแกจัดเต็มจริงๆ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ผ่านมาเจอ sumitomo sh หนึ่งร้อยสามสิบขีดหกตัวท็อปก็จัดให้ได้ชมกันครับ ผิดพลาดอะไรหรือว่าฮ่าฮ่า พร้อมสาระก็ว่ากันไปครับ อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ